สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ วันนี้ก็มาแก้ไขงานนะครับ เป็นงาน ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ปั๊มตัวใหม่ ซึ่งติดตั้งเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็เกิด ฟ้าผ่านะครับ คนเฝ้าสวนไม่ได้เอาเบรกเกอร์ลงสักอย่าง เครื่องไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เอาเครื่องตัวใหม่มาใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการ test ก็ใช้หลักการผสมไฟอยู่นะครับ เป็นเครื่องอินเวอร์เตอร์สามารถต่อได้ทั้ง เอ ซี ดี ซี ตามหลักของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่ สิบสี่ แผงขึ้นไปนะครับ ใช้อนุกรม เจ็ด แผง ใช้ สอง string นะครับ แต่ตอนนี้แผงที่มีอยู่เป็นแผงโพลี มีอยู่ที่ สิบสอง แผงนะครับ ต่ออนุกรม หก แผงทำไป สอง string เครื่องไม่ทำงานนะครับ บอกว่าแรงดันต่ำไป นะก็ ใช้วิธีการผสมไฟโดยมีไฟจากการไฟฟ้ามานะครับ แต่เป็นปลายสาย ปลายหม้อมิเตอร์ ไฟไม่พอนะครับ ไฟตกมาก เหลืออยู่ที่ไม่ถึง สองร้อย โวลต์นะครับ แต่เรามีระบบโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยครับ ก็สามารถใช้งานได้ ตอนนี้ครับ เป็นปั๊ม submerse น่าจะสามแรงกว่านะครับ เท่าที่ดูการกินกระแส อยู่จุดโน้นนะครับ แล้วก็ ต่อมาเข้าที่เครื่องสายค่อนข้างยาวนิดนึง จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับ ที่ หน้าเครื่องนะครับขึ้น ห้าสิบ เฮิรตซ์แล้วก็มีการกินกระแสที่ สิบ แอมป์ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมีการกินกระแสด้านไฟ เอ ซี ที่ สองจุดหก นะครับ ก็ประมาณ สาม แอมป์ เอา สามคูณสองร้อยยี่สิบ นะครับ สามสองหก นะก็ใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือ ครับ ก็จะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวผมลองเอาเบรกเกอร์ ดี ซี ลงนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เมื่อเอาเบรกเกอร์ ดี ซี ลง จะเห็นว่า ความถี่ ลดลงไปนะครับ เนื่องจากไฟฟ้า ไม่เต็ม สองร้อยยี่สิบ มีการกินกระแสไฟที่ เก้า แอมป์ สิบ แอมป์ แต่น้ำก็ยังออกอยู่นะครับ ต้องมีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าช่วย ถึงจะ run ได้เต็ม ห้าสิบ เฮิรตซ์ ตามมาตรฐานของ submerse นะครับ ถ้าไฟ พอนะครับ มันจะ run ได้ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ตามความถี่ของ submerse ต้องการนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บสายดีนะครับ ก็ทดลองกันก่อน ว่าเครื่องมันทำงานได้หรือเปล่า สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ มีการตั้งค่าอะไรเยอะแยะมากมาย ตั้งค่าจนเวียนหัวครับ ทั้งที่ต่อสายถูกหมดแล้วครับ ถ้าตั้งไม่ถูกเครื่องก็ จะขึ้นโค้ด error ฟ้องตลอดนะครับ ออกจากอินเวอร์เตอร์มานะครับ นี่ที่ขั้ว submerse นะครับ ยู วี ดับเบิลยู ออกมานี้ครับ ตามสายค่อนข้างยาวนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตร มาหา ที่ submerse ตัวนี้ครับ submerse ตัวนี้ก็ จะมี ท่อแยกนะครับ ไปที่ต้นไม้ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ มีวาล์วนะครับ เลือกระหว่างจะเอาขึ้นแท้งหรือว่าจะลดน้ำต้นไม้เลยครับ แท้งแท้งเป็นแท้งคู่ จะเห็นว่าน้ำออกแล้วนะครับ ด้านบนนะครับ ต่อน้ำขึ้นแท้งแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ สองแท้งนี้พ่วงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ปลดท่อตรงนี้นะครับ มาดูว่าน้ำที่ออกจาก ปาก ท่อ submerse นะครับ ออกประมาณเท่าไหร่ นะครับ โอ้ แดดอ่อนนะครับ ก็ออกประมาณนี้ ได้แค่นี้ก็ถือว่า น่าพอใจอยู่นะครับ เนื่องจาก บ่อนี้ลึกมากนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ปั๊มที่ใช้ก็ไม่รู้ว่าขนาดกี่แรงครับ แต่วัดดูกินกระแสที่ สิบ แอมป์ ก็น่าจะอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย วัตต์ สองพันสองร้อย วัตต์อยู่ที่ประมาณ สาม แรงนะครับ น้ำออกได้ประมาณนี้ มันจำเป็นต้องมีไฟฟ้าเข้ามาร่วมครับ แต่ก็จะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เป็นหลัก ถ้าอยากจะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เต็มๆ ก็ต้องมีแผงมาเพิ่มอีกสองแผงนะครับ แล้วก็มันจะตัดไฟ เอ ซี ไป แต่ควรจะมีไฟ เอ ซี มาสำรองตลอดนะครับ เมื่อแดดอ่อนก็จะได้ดึงไฟ เอ ซี มาช่วย ไม่งั้น น้ำจะขาดนะครับ น้ำจะขาดตอน ก็มาดูวิธีการใช้งานอินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ หรือว่าโซล่าปั๊ม เฉพาะส่วนนี้นะครับ เนื่องจากต่อแบบผสมไฟหลายอย่าง ทั้งเครื่องปั่นไฟ ทั้งไฟฟ้า แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ กับแผงที่ใช้ตอนนี้อยู่ที่สิบแผงเท่านั้นนะครับ ต่อเยอะมันเกินนะครับ แผงมีอยู่สิบสองแผง ถ้าใช้แบบเต็มระบบก็จะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก แผงนะครับ ถึงจะเพียงพอ ในการใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียว แต่ตอนนี้นะครับ ไฟมันไม่พอนะครับ มันขาดไปอีกสัก สองร้อยถึงสามร้อย วัตต์ ก็ต้องมีไฟจากการไฟฟ้ามาช่วย แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็มีไฟเกษตรมาช่วยที่จุดนี้ครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ แต่เป็นปลายสาย ไฟมาน้อยมากนะครับ เวลาดึงโหลดเหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์เท่านั้น ตอนนี้แดดมาแล้วนะครับ ก็มาดูลำดับขั้นตอนการใช้ งานนะครับ ก่อนอื่นก็ดู เวลาเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ให้ลงเบรกเกอร์ทั้ง เอ ซี ดี ซี เอาลงทั้งสองเลยนะครับ ห้ามเปิดทิ้งไว้ เมื่อเกิดฟ้าผ่าอะไรนะครับ เดี๋ยวจะ มีปัญหาอีกนะครับ ลำดับแรกนะครับก็ มาดู คัทเอาท์หลังเต่าตัวนี้ครับ เป็นคัทเอาท์เอาไว้เลือกระหว่างระบบโซลาร์เซลล์และเครื่องปั่นไฟ ตัวนี้เราไม่ต้องสับ มาตรงกลางก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เราเปิดทิ้งไว้เลย เวลาเราจะใช้อะไรก็สลับไปหาเอา แต่เวลาจะใช้โซลาร์เซลล์ห้ามลืมนะครับ ห้ามลืมโยกมาทางนี้ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้ต้องอยู่ที่ stop นะครับ หรือว่าปิด จากนั้นก็มาเปิดคัทเอาท์นะครับ เป็นคัทเอาท์ main ที่เสานี้ แล้วก็มาดูในตู้จะมีเบรกเกอร์อยู่ สองอันนะครับ ให้ขึ้น ด้านขวาก่อนนะครับ เป็นเบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นปุ๊บ หน้าจอจะขึ้นนะครับ จากนั้นก็ขึ้นเบรกเกอร์ด้านซ้ายอีกอันนะครับ เป็นของไฟฟ้า ซึ่งใช้ในการผสมไฟ อันดับแรกนะครับ เมื่อแดดแรงนะครับ มันจะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ก่อน ถ้าแดดอ่อนนะครับ มันจะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาช่วย จะให้ จะช่วยไม่ให้น้ำขาดตอนนะครับ เวลาน้ำไหล ถ้าแดดอ่อนน้ำจะได้ไม่ขาดตอนนะครับ น้ำจะได้ออกอย่างคงที่ เมื่อขึ้นเบรกเกอร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราจะ เปิดปั๊ม เราไม่ต้องปิดฝานะครับ เราเปิดแบบนี้ให้ลมมันระบาย จากนั้นก็ เปิดสตาร์ทนะครับ จะได้ยินอินเวอร์เตอร์ทำงาน ดูหน้าจอนะครับ ถ้าเครื่องทำงานเต็มประสิทธิภาพจะอยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ตอนนี้ ระบบ soft start มันกำลังทำงานนะครับ จะเห็นว่ามันค่อยๆไต่ขึ้นไป ถ้าไฟจากแผงมาเยอะนะครับ มันจะเต็ม ห้าสิบ เฮิรตซ์ พอดีเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีไฟจาก แผงโซล่าเซลล์มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด เฮิรตซ์นะครับ เห็นว่าตอนนี้ ความถี่เริ่มไต่ขึ้นไปแล้วนะครับ มาดูกันว่าน้ำจะออกหรือเปล่า ที่จริงก็ประมาณ สี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ น้ำก็จะออกแล้ว อ่า ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วนะครับ จากปลาย submerse จะมีท่อ ท่อแยกไปทางโน้นนะครับ โอ้โห ได้ยินเสียงลมน้ำดันนะครับ ตอนนี้ก็จะลงในแท้ง อ่า ปลายท่ออยู่นู่นนะครับ บนแท้ง น้ำไหลแล้ว น้ำกำลังดันขึ้นนะครับ ถ้าแดดอ่อนนะครับ มันจะดึงไฟฟ้าเข้ามาใช้ด้วย แต่ถ้าแดดแรงๆ มันก็จะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียว ถ้าต่อวิธีนี้นะครับ จะช่วยให้น้ำไม่ขาดตอนนะครับ น้ำจะออกคงที่ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ขึ้นที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ทั้งที่แดดอ่อนนะครับ อ่า ถ้าลักษณะแบบนี้นะ ก็จะมีการใช้ไฟจากการไฟฟ้า มาช่วยนะครับ มาผสม ถ้าแดดแรงๆก็จะตัดไฟจากการไฟฟ้าออกโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งมัน เปิดแบบนี้ทิ้งไว้เลยครับ เราจะมาปิดเมื่อไหร่ก็ปิด วิธีการปิดนะครับ ก็ให้หมุนสวิตช์ มาด้านปิดนะครับ แล้วก็ เอาเบรกเกอร์ลงเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ หน้าจอมันจะดับเอง แล้วก็เอาคัทเอาท์นี่ลงนะครับ แค่นั้น ส่วนหนังเต่าไม่ต้องสับก็ได้นะครับ ปล่อยไว้แบบนี้เลย นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ